จะไปสุดที่ตรงไหน อีกหนึ่งข่าวดีของลิซ่า BLACKPINK 100 คนในโลกที่จะทำได้ สำหรับลิซ่า BLACKPINK ความปังของเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนจริงๆ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่ามีแฟนๆ ทั่วทุกมุมโลกจับตาดูอยู่ตลอด ลิซ่ามียอดการติดตามอินสตาแกรมทะลุ 90 กว่าล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว BLACKPINK ซูเปอร์กรุ๊ปเกาหลีก็มีเช่นกัน Guinness World Record 5 รายการได้แก่ผู้ชนะเคป๊อปเดี่ยวคนแรกที่ทั้ง MTV Video Music Award และ MTV รางวัลดนตรียุโรป ล่าสุด 19 เมษายนที่ผ่านมา Maxim.com ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อ The Woman of the 2023 Maxim Hot 100 ซึ่งลิซ่าเองก็ติดอันดับผู้หญิงแห่งปี 2023 ด้วยเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าด้วยนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ